สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผม ใบหยก2ครับใบหยก2ใบหยก2ครับผม ใบหยก2ครับพี่น้อง ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ใบหยกครับใบหยก ชมบรรยากาศครับผมนักท่องเที่ยว ใบหยกครับใบหยก ใบหยกครับผมใบหยก2ครับผม ชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผม นี่คือข้างล่างตึกใบหยก2ใบหยกครับใบหยก